สนามหลวงหรือท้องสนามหลวงพี่เท่ง
แต่วันนี้เราจะดูภาพปัจจุบันก่อน
อ่า
แล้วเราค่อยย้อนแบบเก่าๆเก่าๆเลย
กลับไป นี่ถ้าถามในความทรงจำพี่เท่งสนามหลวงที่ครั้งล่าสุดเลยที่พี่เท่งไป
Time Machine
โหไม่ได้ไปหลายปีเลยเนี่ย
ทันตลาดนัดไหมพี่
ไม่ทันไม่ทันพี่มาไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อ๋อครูไก่แล้วฮะ
ไม่ทันผมเข้ามาตลาดนัดเขาเลิกไปตั้งนานแล้ว
โอ้
เลิกไปตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็ก
เคยได้ฟังได้ยินว่าเวลาเมื่อก่อนถ้าไปซื้อของต้องไปที่
ได้ยินได้ฟัง ใช่ได้ยินคนที่เก่าๆเนี่ยบอกว่าอุ้ยเนี่ยตั้งแต่รุ่นตลาดนัดสนามหลวงหรือรุ่นตลาดนัดสนามหลวง
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ครับ
ภาพปัจจุบันก่อนเลยนะ
ปัจจุบันครับไหนดูสิ
นี
อ่านะ
สวยงามตอนเนี้ยผมทำงานแถวๆนี้เพราะว่าสถาบันผมอยู่ติดกับสนามหลวง
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ
ครับผม
อันนี้สนามหลวงฝั่งตะวันตกจะปูหญ้านี่ก็คือฝั่งทางวัดพระแก้ว
ครับ
ครับ
ถ้าซ้ายมือตอนนี้ปรับเป็นลานจอดรถนะครับนี้สนามหลวงเนี่ยจะติดอะไรบ้างสถานที่สำคัญก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับที่มีความงดงามเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ ครับผม
ครับ
นะครับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์อันนี้เป็นวัดใหญ่โตมาตั้งแต่อยุธยาแล้วนะ
อืม
ครับผม
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะศาลฎีกาและศาลหลักเมือง โรงละครแห่งชาติ
ครับ
อืม
นะครับสมัยก่อนสมัยกรุงธนบุรีเราย้ายมาจากกรุงศรีอยุธยาแล้วมาอยู่กรุงธนแล้วจากกรุงธนเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยก็ให้ย้าย คือมันเป็นเมืองเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นเมืองอกแตกคือมีแม่น้ำผ่ากลาง
ภาคกลาง
ก็ย้ายจากฝั่งตะวันตกเนี่ยมาฝั่งตะวันออก
อยู่ฝั่งพระนคร
อยู่ฝั่งพระนครเดิมตรงบริเวณพระบรมมหาราชวังเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของคนจีน
อ๋อเหรอ
คนจีนกับคนเวียดนามอยู่ภายหลังท่านก็ขอให้คนจีนอพยพย้ายไปที่ใต้ลงไปอีกหน่อยหนึ่งก็เรียกว่าย่านสำเพ็งทุกวันนี้ก็คือเยาวราช
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็สร้างพระบรมมหาราชวังแต่ทีนี้ตามประเพณีแต่โบราณเนี่ยเมื่อมีพระบรมมหาราชวังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่หรือลาน
ครับ
กิน
ไว้ทำกิจกรรมอื่นๆเช่นพระราชพิธีพระราชประเพณีการฝึกหัดทหารการฝึกหัดช้างฝึกหัดม้าก็เลยต้องมีสนามใหญ่ๆหรือท้องสนามหลวงเนี่ยใหญ่ๆไว้ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยเรียกอะไร
อ๋อ
ทุ่งพระเมรุ
ไม่ใช่เรียกท้องสนามหลวง
ไม่ได้เรียกท้องสนามหลวงที่เรียกว่าทุ่งพระเมรุเพราะว่าตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยก็คือว่าเมื่อ เจ้านายตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนไปถึงเจ้าฟ้าเนี่ย เมื่อสวรรคตสิ้นพระชนจะต้อง
ครับ
สร้างพระเมรุภายในเขตพระนคร ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาที่เสียชีวิตก็จะต้องไปเผาข้างนอก
อ๋อ อ
เมือืง
ม
มันจะมีที่เรียกว่าประตูผี
อ๋อ
ก็คือไปเผาฝั่ง วัดสะเกต
ใครอยู่ในเขตนี้ประชาชนธรรมดาน่ะถ้าตายไปแล้วก็ต้องเอาออกทางประตูผี
ใช่ออกทางประตู
ไปทำข้างนอกเลย
ปัจจุบันมันก็เป็นชื่ออยู่ก็คือผัดไทยประตูผีนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ที่ตรง
ที่ดังๆอะนะ
ที่ดังๆนั่นแหละเขาเรียกประตูผีประตูผีนะและการที่3ให้ปลูกข้าวเลยนะ
ครับ
ที่สนามหลวงเนี่ย
นี่สนามหลวงเนี่ยให้ปลูกข้าวให้คนเห็นเลยว่าพระนครกรุงเทพทวาราวดีเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ นะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์ในพระนครเนี่ยปลูกข้าวได้
เออ
แต่ว่ามาเปลี่ยนชื่อเป็นท้องสนามหลวงหรือสนามหลวงเนี่ยในสมัยรัชกาลที่
ครับ
4นะครับกรมศิลปากร ได้ขึ้นทะเบียนสนามหลวง เป็นโบราณสถานนะ ในวันที่ 13 ธันวาคม
อืม
2520 คือสนามหลวงเนี่ย เป็นโบราณสถานจะทำการชุมนุมค้าขายเหมือนอดีตไม่ได้แล้วหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน
ครับอ่ะนี่คือภาพปัจจุบัน
อืม อ่า
ปัจจุบัน
คุ้นเคยกันดี
ใช่
เริ่มย้อนไป
อ่ะเราจะย้อนกลับไปนะครับผมอ่ะมาดูภาพต่อไปครับ อันนี้
โอ้โห
นี่เห็นไหมเราไม่ทัน
ประมาณปีไหนเนี่ยครู
ปี 2522
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังไปซื้อกางเกงยีนที่สนามหลวง
แล้วก็ถีบจักรยานเช่าจักรยานกันแล้วกินเมี่ยงคำ
ต้องกินแม่งคำนะ
มีหาบเร่เมี่ยงคำนะครับ
นี่ขี่กันฝุ่นคลุ้งเลยเนี่ย
<laughs> ฝุ่นคลุ้ง
ยังไม่ได้ปูหญ้านะ
ก็คือว่าเป็นตลาดนัดสนามหลวงคือปี 2491 ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็คือนโยบายตั้งตลาดเพื่อจะให้มีการแลกเปลี่ยนซื้อขาย
อืม
กันขึ้นตลาดนัดคือนัดเอาว่าจะไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
อืม อ๋อ
อืม
สมมติมันนัดกันไงนัดว่า
ให้วันเวลาตรงกัน
พี่ วันเวลาตรงกัน
ทั้งผู้ซื้อผู้ขาย
ใช่เขา
แต่
เดิมเนี่ยตลาดนัดอยู่พระราชอุทยานวังสราญรมย์คือติดติดกันไปอ่ะแล้วก็ย้ายมาที่สนามชัยก็คือหน้าวัดพระแก้วแล้วก็ย้ายมาที่สนามหลวง
ฮะ
2501 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่ายาวมาเลยถึง
อืม
25 ปีนะครับก็ ย้ายตลาดนัดสนามหลวงในปี 2525 เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพระราชพิธีและพิธีฉลองกรุงเทพ 200 ปี
อ๋อ
ก็เลยย้ายไปไหนย้ายมาที่จตุจักร ย้ายไปที่สวนจตุจักรที่เรารู้จักกันทุกวันนี้แหละ
อ๋อจากสนามหลวง
ก็ครูก่อนหน้านั้นน่ะจตุจักรยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มี
อ๋อเหรอ
ต่อไปครับภาพต่อไป
ย้อนลึกไปอีก
ย้อนลึกไปอีกนี่ก็เห็นว่ามีจักรยานให้เช่าแล้วมีตลาดนัดล้อมสนามหลวงแล้วนะครับ
โอ้
ครูจักรยานที่เช่ากันเนี่ยมันยุคนู้นมันแพงไหม
ไม่แพงบาท2 บาท
เหรอ
ใช่แล้วสำหรับเด็กๆก็เป็น3 ล้อเห็นไหมฮ
อ๋อ
นะ
ะเป็น3 ล้อ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ทุกวันนี้เราจะไปขี่ก็ได้เอาแต่เอาจักรยานไปเอง
ขี่ได้เหรอครู
ขี่ได้ไปเล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้ครับจะ
อ่ะภาพต่อมาครับ
ภาพต่อมา อันเนี้ยแผงหนังสือเก่าตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผม
มวยผม
นะครับอันนี้รูปจากอาจารย์อเนกนาวิกมูลเนี่ยท่านเก็บมาไว้เนี่ยก็คือว่าแผงขายหนังสืออยู่พระแม่ธรณีบีบมวยผมมีทั้งหนังสือเก่าหนังสือใหม่สมัยก่อนเกิดประมาณปี
อืม
2489 ที่หน้าวังสราญรมย์นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ขยับมาที่สนามหลวงอันนี้ก็ย้ายเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยนะถ้าพี่อยากจะได้หนังสือเก่าเนี่ยอยู่จตุจักร
อ๋อ
จตุจักรหนังสือเก่าผมก็ไปซื้อ
ก็ยังมีอยู่นะครู
มีแผงหนังสือเก่าจะอยู่ตรงถนนกำแพงเพชรตรงข้ามกับตึกแดง
อืม อืม
บางซื่อจังชั่นตรงข้ามกับอตก. ปัจจุบันผมก็ชอบเดินเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กอ่ะมันจะหนังสือเก่าก็จะแถวท่าพระจันทร์
อืม
ตลาดท่าพระจันทร์แล้วก็ท่าช้าง
อืมน่ามีแผงเลย ครับ
นะครับ
อ่ะ
อืม
ภาพต่อไปครับ
อันเนี้ยสิมันก็เลยเป็นเหตุการณ์สำคัญเลยก็คือว่า
อะไรเนี่ย
ทะเลขยะสนามหลวง
อือหือ
เออ
ปี 2521
มีอะไรเกิดขึ้น
คือคนสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีวินัยกันมากเหมือนทุกวันนี้เมื่อก่อนทิ้งได้ทิ้งไหนกินอะไรเนี่ยก็ทิ้งไป
อืม อื
อ๋
เรื่อยเนี่ยมันยัง
ม
อ
ระบบการจัดการยังไม่ดี
ครับ
โอ้โห
ภายหลังอ่ะหลังจากพศนี้แล้วก็เริ่มรณรงค์กันเรื่องความสะอาดแล้วนะตาวิเศษเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรื่องความสะอาดก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็กรุงเทพมีระบบจัดการดีขึ้น
อืม
นะฮะเรามานี่ก็มีถังขยะมีคนมาเก็บขยะอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมัยก่อนเราจัดงานสนามหลวงบ่อย
อ่ะ ครับผมโอ้โห
นี
โอ
นี่หนัง้นี่
้เนี่ยนะ
ที่เราพูดถึงเนี่ย
ร้อยจอไง
เอ
หนังร้อยจอนี่
อ
เออ
หนังร้อยจอเดี๋ยวนี้ไม่มีนะหนังกลางแปลงร้อยจอเนี่ย
ไม่ผมว่ามีแล้วมันดูไม่รู้เรื่องอ่ะ เสียงมันตีกันอ่ะ
<laughs> ก็คือผู้ประกอบหนังเล่หนังกลางแปลงทั่วประเทศนำเครื่องฉายภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่เนี่ยมาฉายเต็มท้องสนามหลวงเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ล่ำลือกันมาถึงทุกวันนี้
อืม อืมแต่เป็นมหากรรมเลยนะ
เป็นมหกรรมแล้วเป็นที่พูดถึงกันถึงทุกวันนี้ว่าหนังร้อยจอหนังร้อยจอเนี่ยนะครับ
เออ อืม
อืม
อ่ะภาพต่อไปครับ
อ่ะ
โอ้โ
โอ้โหนี่
มา
ห
น้ำท่วมเนี่ย
น้ำท่วมใหญ่เราเห็นภาพหลายครั้งแล้วน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี
อ่า
2485กำลังจะเกิดสงคราม
อืม
อืม
น้ำท่วมใหญ่เนี่ยมีเรือรับจ้างนี่เห็นไหมเรือแจวเนี่ย
อันนี้คือท้องสนามหลวงนะเนี่ย
ท้องสนามหลวงเลย
โอ
อืม้
คือมันเป็นที่ลุ่มน้ำไง
สูงไหมครูขนาดเรือ แล่นได้นี่
ถึงนี่
น่าจะหลายเมตรอยู่เนาะ
เป็นเมตรเป็นเมตรถ้าพี่ไปเที่ยวสนามหลวงชี้ให้ดูตรงหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเขาจะมีหลักอยู่ว่าน้ำปีไหนน้ำท่วมขนาดไหน
อืม
อ๋
อ๋อมีขีด
เขาจะมี
อ
บอกว่าปีนี้น้ำท่วมระดับนี้
เขา ใช่เขามีนะครับ
อืม
อันนี้เก่ากว่า
โหอันนี้
ปี 2446
โหนี่ดูไม่รู้เลยนะเนี่ย
ครับ
พี่เห็นอะไรไหมดำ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 เป็นหย่อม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 นั่นน่ะ
ต้นไม้เลย
ต้นอะไร
อย่าบอกมะขามนะ
ต้นมะขาม
เหรอ
อ๋อ
เนี่ยต้นมะขามนี่ไม่นั่นน่ะยอมยอมเนี่ย100 กว่าปีแล้วก็คือประมาณปี 2446 รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเสด็จต่างประเทศเนี่ยเสด็จยุโรปเนี่ย
ครับ
2 ครั้งเมื่อเสด็จกลับมาก็เห็นบ้านเมืองของยุโรปเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาพัฒนาบ้านเราบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยมะขามมีทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
783 ต้น
ปัจจุบันนี่นะ
ปัจจุบันเนี่ยปลูกเสริมเข้าไปอีก
นะ
แบ่งเป็น4แถว
ครับ
นะครับก็คือว่ามีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกเสริมเข้าไปอีกนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากสนามหลวงเป็นที่งานพระราชพิธีต่างๆแล้ว
ครับ อืม
ยังเป็นสนามกอล์ฟมาก่อนด้วย
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะครู
ก่อนหน้านี้ในสมัยรัชกาลที่5นี่ปี 2438พี่เห็นธงช้างไหมธงชาติโบราณอันนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ
ธงช้างนั่นเป็นรูปช้างเผือกมะขามยังต้นเล็กๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ
อ๋อด้าน อืมเพิ่ง
อืม
เนี่ยที่เป็นธงนั่นคือหลุมกอล์ฟ
เริ่มเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
นะคือหลุม
ที่ปักธงเล็กๆอยู่นะฮะ
ตรงเนี้ยเคยเป็นสนามกอล์ฟในช่วงหนึ่งในสมัยกลางรัชกาลที่5ถ้าเป็นชาววังเขาเล่นโคเกภายในผู้หญิงแล้วเหมือนกันใกล้ๆกับตีกอล์ฟแต่เขาจะมีโค้งแล้วก็ตีให้มันลอดไปแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักการทูตฝรั่งหรือพ่อค้าหรือชาวต่างประเทศ
อ๋อ อืม อืม
มาตีกอล์ฟ
มาตีกอล์ฟสมัยก่อนเรียกสนามกอล์ฟนี่ว่าทุ่งพระเมรุกอล์ฟ <laughs> มีหลักฐาน
อืม อืม
ครั้งแรกก็คือการประชุมครั้งแรกของสโมสรวันที่10 ธันวาคม 2438 ให้เลือกพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์เป็นนายกสโมสรนะครับ
อืม
มีสมาชิกเชื้อพระวงศ์ระดับสูงไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่ทรงจ้างมาเป็นที่ปรึกษาในกระทรวงทบวงกรมต่างๆนั่นแหละครับแต่ว่าสนามกอล์ฟสมัยก่อนเนี่ยมี9หลุมนะเมื่อเทียบสนามจริงเนี่ยคือใช้เพียงครึ่งหนึ่งของสนามหลวงแค่นั้นเองจริงๆสนามหลวงเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทยนะครับต่อมาก็เกิดขึ้นใกล้เคียงกันก็คือสนามยิมคาน่าเชียงใหม่สนามกอล์ฟ9หลุมเหมือนกันเพราะว่า
ครับ ครับ
อืม
นอกจากที่กรุงเทพที่เจริญแล้วต่อมาเนี่ยฝรั่งต่างๆเนี่ยค้าขายเรื่องของไม้สัก
อ๋อ
อืม
สมัยก่อนเชียงใหม่เขาจะค้าขายไม้สักอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากจะมีกอล์ฟแล้ว ก็จะมีงานสำคัญก็คือเช่นการแข่งม้า
อืม
การแข่งรถและพระราชพิธีต่างๆที่สำคัญเราไปดูภาพต่อไปก็คือ
ครับ
ทีนี้ที่เรียกว่าทุ่งพระเมรุก็คือ ปี 2413 อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือพระเมรุมาตรพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็เลยเรียกว่าทุ่งพระเมรุอันนี้เป็นภาพเก่าแก่ที่สุดเป็นพระเมรุใหญ่เกือบครั้งสุดท้ายของประเทศไทยพระเมรุเนี่ยก็คือเขาพระสุเมรุอันเนี้ยก็คือภายนอกและข้างในมีพระเมรุทอง
เออ โอ
ข้างใน้อีกคืออันนี้เป็นพระเมรุสมัยกาลที่4พอสมัยกาลที่5ทรงเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยพัฒนาขึ้นไปมากแล้วการสร้างพระเมรุใหญ่โตเนี่ยมันทำให้สิ้นเปลืองเพราะกว่าจะไป
อืม
ตัดซุง ต้องใช้ไม้ทั้งหมดเมื่อก่อนไม่มีโครงเหล็กอย่างนี้ตัดซุงที่ป่าและต้องล่องซุงลงมาชักลากซุงขึ้นมาต้องลากซุงต้องมาถากมาก่อเมรุใช้เวลาเป็นปี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นการลำบากรัชกาลที่5ก็เลยบอกว่าพระเมรุของฉันต่อไปเนี่ย ให้งดทำพระเมรุใหญ่โตเอาพอเผาได้ แล้วให้งดการมหรสพต่างๆไปเสียเพราะมันเป็นสิ้นเปลือง
อืม
นะ
นี่คือภาพเก่าๆนะจากปัจจุบันย้อนจนถึงอดีตเลย
นี่แหละ ใช่ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ผ่านเรื่องราวมานานมากเลยนะ
นะก็ต้องขอบพระคุณนะครับหลายๆท่านที่ได้เก็บภาพเหล่านี้ไว้
ใช่ครับ
มันทำให้เราได้กลับไปย้อนดูแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงยุคสมัย นะครับของสถานที่นั้นๆที่เราได้พูดคุยกันนะครับผม
ครับผมสัปดาห์หน้าครูไก่จะมาพูดเล่าเรื่องอะไร
ครับผม
จากช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับดร.สุรัตน์จงดาครับครูไก่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้คุณพระช่วยก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ